สวัสดีครับผมโกโชคนะครับจะมาอัปเดตอีกนิดหนึ่งนะผมสั้นๆนะครับเอ่อผมคิดว่าเกมนี้นะครับน่าจะเป็นเกมของ shiba นะครับเป็นเกมของ shiba ก็คือหลอกล่อให้สาวก สาวกของ Dogecoin นะครับหลอกล่อให้สาวกของ Dogecoin ทำให้มีความอยากได้ Shiba Inu ขึ้นมา อาจจะทำให้อยากได้ว่าเป็นหน่วย Dogecoin แต่แต่ที่จริงแล้วหารู้ไหมว่าเรามี Dogecoin อยู่ใช่ไหมสมมติว่าเรามีอยู่สักอ่าหนึ่งแสน Dogecoin นะครับทีนี้เราอยากจะซื้อสัก หนึ่งหมื่น Dogecoin สองหมื่น Dogecoin ห้าหมื่น Dogecoin ดังนั้นแล้วเมื่อเรามีหน่วยเป็น Dogecoin เราก็เข้าซื้อ Shiba Inu ได้อย่างง่ายๆเลย ไม่ต้องไปซื้อเหรียญอื่นนะครับแค่มี Dogecoin อยู่ในกำมือ สมมติเรามีเป็นพันล้าน Dogecoin นะครับซื้อเข้าไปสักสองแสนดังนั้นแล้วก็เอามือไปจิ้มที่ตรงนี้นะครับอ่าจิ้มที่ เอ่อชิบะนะครับอยากซื้อชิบะด้วย Dogecoin ดังนั้นแล้วเราไปซื้อชิบะด้วย Dogecoin นะครับซื้อชิบะด้วย Dogecoin นะครับสองแสนหน่วย สามแสนหน่วย สามหมื่นบาทหนึ่งล้านบาท แสดงว่า หน่วย Dogecoin นะครับจะลดน้อยลงและก็จะโยกไปอยู่ในกระเป๋าของอ่าชิบะอินุนั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะซื้อชิบะอินุอยู่แล้วดั้งเดิมที่มีหน่วยเป็น ยู เอส ดี ที หรือหน่วยใดก็แล้วแต่นะครับอยู่ในพอร์ต spot นะครับผมแล้วเมื่อคุณซื้อ Dogecoin เข้าไปเสร็จนะครับ ด้วยซื้อชิบะเข้าไปเสร็จด้วยหน่วย Dogecoin นะครับมันก็จะไปรวมกับที่เดิมเลยนะครับเพื่อนมันไม่แยกให้นะครับไปอยู่ในที่เดิมเลย นั่นหมายความว่านะครับอำนาจของ Dogecoin จะมีการแบ่งเค้กแบ่งแบ่งแบ่งไปอยู่ในชิบะอินุได้เยอะมากเลย เพราะก่อนหน้านี้ถ้าร้อยคนอยู่ชิบะอินสมมติว่าถ้าสองร้อยคนร้อยคนอยู่ชิบะอินุเดิมอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งอยู่ใน อีกฝั่งหนึ่งอยู่ใน Dogecoin ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างละร้อยร้อยนะครับผมดังนั้นแล้วอาจจะมีสัก Dogecoin Dogecoin ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะมีสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่ยอมเสียสละยอมที่อยากได้ชิบะแต่ใช้เงินด้วย Dogecoin ไปซื้อชิบะที่ผูกท้ายด้วย Dogecoin ดังนั้นแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์นี้อาจจะหายไปสัก ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าจะโยกไปที่ ชิบะอินุที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะเป็น ร้อยยี่สิบ ร้อยสาม แสดงว่าฝั่งของ Dogecoin เนี้ยเหลือประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับดังนั้นแล้วแล้วจะมีอีกแบบหนึ่งคนที่ถือ ชิบะอยู่แล้วก็ไม่รู้เรื่อง ก็พยายามที่จะเติมเงินเข้าไปเหมือนผมเนี่ยเติมเงินเข้าไปอยากจะซื้อเผื่อว่ามันจะวิ่งสุดท้ายซื้อไปซื้อมามันก็ไปอยู่ในพอร์ตของชิบะอินุ หรือที่เป็นหน่วย ยู เอส ดี ที ที่เราเล่นกันอยู่ปัจจุบันนี้นะครับนี่คือหลักคิดแนวคิดแค่นี้นี่คือเป็นเกมใหญ่นะครับเป็นเกมการเงินระดับโลกดิจิตอลนะครับผมของของชิบะอินุนะครับนี่ผมมองว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแน่นอนนะครับคนที่ได้ประโยชน์ที่สุดก็คือผู้ ผู้ถือชิบะอินุนะครับหรือว่าสาวกชิบะอินุน่าจะได้ประโยชน์แน่นอนเพราะว่าคนที่ถือ Dogecoin ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะปันใจมาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มาซื้อชิบะเพิ่มสุดท้ายก็จะโยกมาเป็น ร้อยยี่ ร้อยสาม นะครับนี่คือหลักคิดนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับก็แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ